บอสนกพงศกรพี่น้องคะออกมาไลฟ์สดค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ งานนี้บอสนกกับบอสนุคือบอยอมเลยพี่น้อง ยืนยันนอนยันเลยพี่น้องคะว่า ถ้ามี FC แบบนี้คือไม่ต้องมีดีกว่า ออกไปจากชีวิตฉันได้เลย เพิ่นบอกจังซี่เลยพี่น้องสำหรับเรื่องนี้นะคะ อยากให้พี่น้องได้มาฟังนะคะ การที่บอสทั้งสองคนเพิ่นได้ออกมานะคะ ปกป้องคนในองค์กรของเพิ่นค่ะ ถือเกิดเรื่องอะไรขึ้นมันมีเป็นกลายเป็นประเด็น คือเรื่องที่เกิดขึ้นนี่เกี่ยวกับเรื่องหยังนะคะ พี่น้องมาฟังทางด้านบอสนกนะคะ บอสนกค่ะเพิ่นได้ออกมา ชี้แจงหรือว่าออกมาพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นนี้พี่น้องมาฟังเลยค่ะว่า เป็นเรื่องอีหยังที่บอสทั้งสองคนเพิ่นได้ออกมาไลฟ์ค่ะพี่น้องค่ะ
กระแสแบบว่าเขาเอ่นว่าบางทีมีคู่พระคู่นาง
เออ
บางทีมีคู่พระคู่นางบางเทียหรือว่านกยุคไก่แพ้ก็แล้วแต่นะครับ เกิดปัญหาหมดนะครับ อย่าง พวกเขาอบอุ่น พวกเขาไม่ได้ถือมองเหยียดไม่ได้โดนมองว่ากระเทยคือตลก กระเทยคือตลก กระเทยคืออีหยังกระเทย กระเทยเกย์
อืม
เป็นเกย์ที่โอ้ยเสียดายนี่เป็นเกย์เสียดายเฮ็ดหยัง
เออเสียดายยังเสียดายอะไรก่อนทำ
อุ้ยนกพงศกรเป็นเกย์เสียดายแท้เสียดายหยังเสียดายหำกว่าติ
<laughs>
เสียดายเฮ็ดหยังไม่ได้ใส่งานอยู่แล้วบ่ต้องห่วง ไม่ต้องเสียดายครับ ผมบอกเลยบ่ต้องมาเสียดายบ่ต้องมาคิดแบบนี้
เออ
เอาว่าดูโอ้ยเจ้าบ่น่าเป็นกระเทยแล้วเนาะเจ้าบักรอ
เออ
น่าเจ้าเสี่ยวเมีย
เออเออเออเคยได้ยินอยู่
เป็นหยังมันเป็นหยังขอถาม
ฉันเคยได้ยินอยู่แบบผู้เฒ่าที่แบบมาบอกแบบเนี้ย
แมน
เสียดายเนาะโอ้ยเสียดาย
มันบ่ได้ดิยาย
เออ
มันบ่ได้เลยแม่
เออ
ไม่ได้ อันนี้แสดงถึงทัศนคติที่แย่มาก
แมน
เอาเหรอกระเทยเหรอเก๋มันว่าเป็นคนตีหรือจังไดจังสิแม่ครับ ไม่ได้ ผมบอกเลยว่าไม่ได้ กับไผใดกระซ้างแต่กับผมบ่ได้อีหลีครับ
แต่เห็นอยู่ดิเคยเห็นอยู่ที่แบบแฟนคลับแบบมาแล้วแบบมาจับมาลูบเฮาโอ้ยเสียดายเนาะจังสิแม่ มันอาจเป็นจังซี่เอาตะดอก คือจังหวัดคือ <laughs> ก็ยิ้มใส่แหละแต่ว่าในใจนี่กูเป็นยังไงผิดแม่มึงตีกูเด้ในใจ
แมน
อีหลีฉันบอกสักอีหลี เพราะฉันมีความรู้สึกว่า เธอไม่เข้าใจคำว่าชีวิตทุกวันเนี้ยมันโลกมันเปิดไปถึงไหนแล้ว
เสรีภาพ
เสรีภาพไปถึงไหนแล้ว ใครจะเป็นอะไรมันเป็นสิทธิ์ของเขาเลย
แล้วอีกอันนึงนะครับ พี่น้องอีกอันนึงคือเจ้าภาพมาจ่ายเงินหมอลำ
เออ
เอานกวงหมอลำที่มีแต่กระเทยแถบนะ
เออนี่คือ
ผมบอกเลยว่าถ้าเจ้าภาพบ้านไหนบอกคำนี้ต่อหน้าผมเด้อผมเสียเอาให้ ปากบ่ออกเลย อย่าหาว่าผมเสียมารยาท
แมนอยู่
ป๊าด มันสมัยใดแล้วโลกมันเปิดกว้างขนาดใดแล้วเป็นหยังคือต้องคิดแบบนี้ มาเมียนหาสิแตกหยัง
อืม
เมียนว่าสร้างสรรค์เมียนเอ้ยอย่างนั้นเอ้ยอย่างนี้ ในที่สุดก็เปิดเผยตัวจริงจังสันจังสิเอาหันแม่ผมเปลี่ยนขึ้นในคลิปอีหลีผมเป็นกระเทยอีหลีมัน หนักหัวพอหัวแม่ผู้ใดสิผมมาหงึดครับผมอยากถาม
เออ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 
มันหนักหัวผู้ใดมันเป็นหยัง แม่คือว่าสวย
นี่อีกแล้ว
เป็นมุมเป็นเมาหรือ พี่น้องแสงมานั่งครับ ผมก็เลยอยากมาเล่าให้นะพี่น้องว่า เข้าใจความรู้สึก คนที่มีความคาดหวังกับเรานะครับแต่มีความคาดหวังก็ไม่ได้แปลกแต่อย่ามอง อะไรแบบนี้เป็นเรื่องแปลกได้ไหมครับ
ไม่ อย่าใช้คำว่ามีความคาดหวังไม่ใช่เรื่องแปลกต้องบอกว่า คุณมาคาดหวังอะไรก่อนได้ไหม สิ่งที่คุณคาดหวังคุณต้องคาดหวังในตัวเขาว่าการแสดงต้องดี ต้องให้ฉันประทับใจ อันนี้คือคุณคาดหวังแต่ว่าเรื่องส่วนตัวคุณไม่ต้องมาคาดหวังอะไรเลย
นั่นละ คือลงอย่าบอกว่า ลงอย่าบอกว่าสิเขามีความคาดหวังมันเป็นเรื่องแปลก
เธอไม่ใช่พ่อใช่แม่เขาเธออย่าวุ่นวาย
เป็น มีความคาดหวังมันถือว่าเป็นเรื่องแปลกหรอกแม่แต่ว่า
เออเออเออ
เวลาเขาลงอะไรไปที่มันคือสร้างความบันเทิงอ่ะ
อ่า
ก็คือเราต้องดูด้วยความบันเทิงอ่ะไม่ใช่มาดูแล้วก็มาซีเรียสมากดดันว่าเอาอีหยังเป็นจังซี่ติเป็นจังซั่นติ
เข้าใจ อืม
ตัดสินแทนเขาสินะครับ
อืมนั่นแหละไม่
ผมก็เลยว่าแม่ข่อยนี่ก็เป็นกระเทย
เออ
น้องๆหางเครื่องในวงข่อยกับกระเทย
บ่ได้จับฉลากได้เด้พี่น้องมันเป็นตั้งแต่เปียก <laughs> วันนี้
ก็เลยงงไหมครับว่าปียังคือต้องมีคนแบบ
เออ
สมองดักดานแบบนี้มาติดตามผมพอผมงงมากเลย
อืม
คือมีคนสมองแบบนี้มาติดตามข่อย มาติดตามศิลปินคนอื่นซึ่งมาเห็นให้แบบว่า ล่าหลังแห้ง นะครับ ดิฉันคือยอมรับเลยพี่น้องเด้ออย่ามองว่าเป็นเรื่องแปลก อย่าเหยียดเพศผมว่ามากที่สุดนี่คือการเหยียดเพศ มาเมียนแบบว่า เป็นอย่างนี้เองเหรอสิเป็นอย่างนี้เหรอเอาอาจจะว่าเป็นอีหลีมันเป็นอย่าง
อืม แต่หัว
คือจังเหมือน คือจังเป็นฆาตกรคือจังเป็นอีหยังที่แบบสังคมรังเกียจอะไรอย่างนี้เนี่ยซึ่งมันไม่ใช่ครับพี่น้องมันบ่แม่นเลย อย่าเม้นอย่าแสดงความคิดแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมสวนอีหลี
อืม
ผมสวนกลับเลยถือว่าไม่ให้เกียรติแม่ผมไม่ให้เกียรติน้องผม ไม่ให้เกียรติครอบครัวเสียงวิหคเลยครับผมบอกเลย
ต่อไปนี่เด้อ คันผู้ใดมาเว้าให้ได้ยินต่อหน้าเด้อ
สภาพกะซ่าง
สภาพซ่าง
ผมก็บ่เว้น อันที่มาบอกว่ามีแต่กะเทยแท้ หาอันผู้ชายเบิ่งก็บ่ได้จังซี่แหม เอ้า เจ้ามาเบิ่งหยัง เจ้ามาเบิ่งอาโกโก้ติ เจ้ามาเบิ่งของโซ่ ชายแท้ อะไรอย่างนี้เหรอ มันบ่แม่น เจ้ามาเบิ่งความบันเทิง เจ้ามาเบิ่ง เจ้ามาเอาความสุข
ว่ามันเจ้าต้องมา
หันอยากเบิ่งชายแท้ หันคิดว่าชายแท้ ชอบชายแท้ หมอลำมันมีแต่กะเทย ไปจ้างนายแบบมาเบิ่ง อย่าไปจ้างหมอลำ เจ้ากลับไปคัดเอาพร้อมว่าบักใดเป็นผู้ชายอีหลี
แม่น ถูกต้อง
เพราะว่าการที่เอาหมู่ข่อยมาแล้ว มาจ่ายเงินแล้วย่างมาเว้า โอ้ย มีแต่กะเทยแท้ พระเอกเป็นกะเทยบ่นี่ เป็นหยัง พระเอกเป็นกะเทยเป็นหยัง
นี่แหละแบบ
นี่แหละ เพิ่นไลฟ์โดนพี่น้อง แต่จับใจความพี่น้องพอสิเข้าใจแล้วแม่นบ่คะ ที่สิ่งที่เพิ่นออกมาเว้าก็คือ สิ่งที่บอสนกพงศกรกับบอสนกเพิ่นออกมาต่อต้าน หรือว่าออกมาปกป้ององค์กรของเพิ่น คือเพิ่นอยากให้เกียรติน้องๆ มีหลากหลายคนที่เขามาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นว่า นกพงศกรน่ะ เป็นเกย์ เป็นกะเทย เป็นหยังสารพัด คนในวงของเพิ่นน่ะ ส่วนมากก็มีแต่กะเทย เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้เกียรติคนของเพิ่น อยากให้เกียรติครอบครัวของเพิ่น ถ้าผู้ใด FC ผู้ใดเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้อีก เพิ่นว่าบ่มีซะก็ดี FC คือถ้าไผคิดได้จั่งซี้ก็บ่ต้องมาเป็น FC กันอีก ต้องให้เกียรติเพิ่นนำ นี่ค่ะ สิ่งที่บอสนกพงศกรเพิ่นออกมาเว้ามื้อนี้ เพิ่นอยากให้มาเบิ่งเอาความบันเทิง อย่าสมาเบิ่งแบบว่าเพิ่นเป็นหยังก็ซ่างเพิ่น เพิ่นเป็นอิจั่งใดเพิ่นก็หาเลี้ยงครอบครัวเพิ่นนะคะ อย่าสมาตัดสินเพิ่นว่าเพิ่นเป็นนั่นเป็นนี่ รับบ่ได้จั่งซั้นจั่งซี้ อย่าคิดอีกต่อไปพี่น้อง บอสนกพงศกรเพิ่นบอกเลยว่า ถ้าผู้ใดมาเว้าให้ได้ยินต่อหน้า เพิ่นสิสวนกลับเลยพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ สิ่งที่ได้เว้าให้ฟังมื้อนี้ก็คืออย่าเหยียดเพศนั่นเองพี่น้อง บอสนกพงศกรเพิ่นออกมาต่อต้านอย่างหนักพี่น้อง เพราะว่าคนในองค์กรของเพิ่นส่วนมากแล้วก็มีตั้งแต่น้องๆพวกนี้อยู่แล้วนะคะ แต่เขาก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ไผนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ออกมาเว้าให้ฟังส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ